เพื่อนขอเสือกหน่อย บนแล้ววะ นี่จ้านี่จ้ามาดิวะมาดิเลยเพื่อนสวยสวย มาดิวะแทงใครไม่รู้แทงใครไม่รู้แทงมันสวนมาทีเดียวอะดู เฮ้ยไม่ตายแล้วไปไหนอะฮะ ขอสักนิดนะขอสักนิดนี่น่าจะตีดอะ เฮ้ยคิวเลยมาแทงมาดิมายืนให้อยู่คนยืนให้อยู่แตกตัวนึง
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับในช่องนายน้อยนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็จะเอา Ryoma มาลงแรงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับซีซั่นนี้ เพราะว่าตัวโกงเยอะจัดๆเลยนะ ตอนนี้ก็เจอกับเอมิลี่นะ ก็ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเวล4นี่มันได้เปรียบนะ มันดูเลือดโคตรแรงเลย เราก็พยายามกดเขานะต้นเกม เผื่อว่าเราจะได้เปรียบขึ้นมานิดนึงนะครับ ดักหน่อยก็แล้วกัน เอาปลาไม่โดนนะ ผมแทงโดนว่ะ ดูดิ เนี่ยมันมี skill ไงมันขัดจังหวะผมได้นะ สมมติว่าผมมี ulti ใช่ไหมผมใช้ ulti แล้วมันก็เตะผมเนี่ยเรียบร้อยเลย ผมแพ้นะ โอ้ มันขัด ulti ผมได้นะ เห็นคิวเลนเมื่อกี้แป๊บนึง โอ้โห แทงไม่โดนแบบคุณผู้ชม ไม่ <laughs> เป็นไรผมจะสู้ โอ้ คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยกู โอ้โห มากันถึงสอง มาถึงสองคน โอ้โห แทงไม่โดนอีก แทงใส่คีปกูตาย กูตาย ขอโทษเพื่อนอ่ะ มา กลับมาละ กลับมาละ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อย แค่เมื่อกี้ไม่ประมาทนะ น่าจะรอดอ่ะ โอ้มันเวล4ก่อนด้วยนะ ไม่ประมาท เราจะได้แบบไม่ประมาทอีกแล้ว เมื่อกี้พลาดมากเลย ขอคีปนะจ๊ะ อย่าล่าง มีประเด็นก็เหรอ ขอ ร่วมหน่อย ไม่มีอ่ะ โอ้โห เสียเวลาแล้วกู เสียเวลาว่ะ <laughs> มาแล้วไม่ได้ใครด้วยนะ โอ้ my god ดักหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดักมั้ง โอเค ไม่ดักนะ เราเล่นได้อยู่ โอเคเลย มาดิ มาปะล่ะ มาปะล่ะ โอ้โห แทงพลาด โอ้ ขอโทษจ้ะ ฉันขอโทษ โอ้ อันติไม่โดนด้วยแม่ ฉันขอโทษจ้ะ แม่ ฉันห้าวไปนิด โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว หนึ่งหนึ่งไม่ไหวอ่ะ จริงๆนะ ต้องให้เพื่อนช่วย รอแป๊บนึง ได้ทีแล้วเอาใหญ่โอเคได้ทีแล้วเอาใหญ่โอเค โอเคเลย เอ้า อาฮ่าเพน โอ้มาแล้วเหรอนายมาแล้วใช่ไหมเพื่อนขอเสือกหน่อย เห็นไหม <laughs> 1-1นะผม 1-1กับมันผมแพ้นะจริงๆนะ ต้องรอเพื่อนมาช่วยนะครับ ถ้าฝืนนี่แพ้แน่นอนยังไงก็แพ้ เคลียร์ creep ก่อนก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวมันต้องขึ้นมานะเราไปเคลียร์กลางเลย โอ้โหมัวแต่ดูล่างว่ะ เฮ้ยเราเคลียร์กลางเลยนะล่างน่าจะไหวแล้วละมั้งไม่ต้องไปก็ได้นะ เพนเราโหดอยู่แล้ว โอเคเฮ้ยได้กลางแล้วเนี่ย เฮ้ยได้กลางว่ะโอ้โหได้กลางฟรี โอเคเลย แต่เสียบนหรอวะ ตีจ้าตีจ้ามาดิวะมาดิโอ้โหต้นเกมอ่อนให้เฉยๆเจ๊ ไปไหนล่ะโอ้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  เสียบนป่ะวะ น่าจะเสียนะไม่ทันละดูจากทรง โอเค อย่างน้อยเราก็ได้กลางนะเราได้เปรียบกว่านะ โอ้ไม่ถอยกันเหรอไม่กลับกันเหรอ โอ้โหนั่นไงกูว่าละถามที่กูคิดแทงไม่โดน จะเอาต่อกันเลย ลุยโลดเลยเพื่อน สวยสวยโอ้โหมันไม่กลับเองนะมันไม่กลับเองนะเมื่อกี้มันฝืนนะครับ มันคิดว่าผมอยู่ตัวเดียวไง โหล่างว่ะ ทันปะวะ ทันปะเนี่ย คีปมาแล้วด้วย ทันอยู่มั้ง โอเค รออยู่ในพุ่มดีกว่านะ เราจะเคลียร์คลิปอย่างเดียวนะ มาดิวะแทงใครไม่รู้แทงใครไม่รู้แต่ขอเคลียร์คลิปก่อนนะ โอ้โห3ตัวนะครับผมโซ่แตกไงก็แตกนะ ได้เคลียร์คลิปไปก่อนนะ โอ้โห ดันกูออกด้วยเอาเลยเพื่อนตามสบายไปแหละไม่อยู่แล้ว แอบดันคลิปมันเหรอโอ้โหเบบี้ดีครับมาดิ หนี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  มันเปิดตีนะ สู้ไม่ได้ขอเสี่ยงโอ้โหโอ้โหมันสวนมาทีเดียวอะดูดู เฮ้ยใกล้ตายแล้วไปไหนอะฮะ ขอสักนิดนะขอสักนิดหนึ่งสวย ถ้าผม flicker ไปเมื่อกี้ผมเสียดายนะก็เลยไม่ flicker นะฮะ ดักนะดัก จะได้สักตัวเปล่าวะ เอาฟ้าก่อนก็แล้วกัน โห มีหน้าเรียกตีนว่ะ เฮ้ยคิวเลนมาแทงมาดิ มายืนให้อยู่ทุกคนยืนให้อยู่แตกตัวหนึ่ง คิวเลนไม่ตายเลย ให้ตายเถอะ โอ้พระเจ้า อย่าโอ้โห flicker มาเลยเหรอ flicker หนีสิครับ โอ้มัน flicker มาเลยวะครับคุณผู้ชม โอ้รีบให้กลับมาละ ขออภัยนะ มัน flicker มาเลยวะ โอเคออกนี่ก็แล้วกัน ได้ฟอสเขียบแล้วจะเลือดแล้วโอเคยังพอซื้อได้นะ น่าจะไหว เอ๊ะเลนกลาง สักทีดีไหมสักทีสักที เอ้ย ไม่ตายถ้าเป็นตัวผมเบาอย่างวะยังไม่ได้ออกของ damage มั้ง <laughs> กะว่าจะทำฉากเท่ๆมันใน TikTok ไงแบบโดดเข้าไปแล้วก็แทงไง ผมทำไม่ได้ว่ะ <laughs> มันคนละระดับกันนะ
Nope.
โอ้โหแทงอะไรกูเนี่ย แทงอะไร โอ้ มากันแล้วมากันไวจริงๆ โอ้โห โอเค เราจะเคลียร์ creep แต่ไม่รู้เคลียร์ได้หรือเปล่า แทงใครไม่รู้กูตายเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหบน โอ้ได้เปรียบว่ะทีม เราไม่ทำอะไรมากเคลียร์ wave อย่างเดียวเลย <laughs> ตัวเราสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ จริงๆนะ meta ใหม่ด้วยนะ season ใหม่ด้วย ตัวโกงไม่อย่างเยอะ เryomaมันสู้ใครไม่ค่อยได้นะฮะ มันได้เปรียบแค่ต้นเกมนะ late game มาได้โคตรเสียเปรียบเลย เคลียร์ wave ต่อ ทำเล็บเอ้ยทำเล็บทุยทำ wave ฮะทำเลนให้เพื่อนนะ เพื่อนจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคเอามังกรโอเคเลยเพื่อน ตอนนี้เกมเรานำนะ carry กับป่าเราโคตรเกิดเลยเราชิลมากชิลโคตรชิลเลยเกมนี้ เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย <laughs> เคลียร์ wave เฉยๆนะ ช่วยเพื่อนก็ถ้าเพื่อนช่วยถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะฮะ เป็นอะไรไม่รู้แล้วแหม โอ้ได้ทั้ง dark ได้ทั้งมังกรเลยกำไร เหลือล้น ล้นมากมายริ สักตัวไหมมาสักตัวไหมฮะ <laughs> มันไม่มาน่ะโอ้โห โอ้แกทำให้ฉันเสียเวลานะเนี่ยแกรู้ไหม เหมือนมันรู้อ่ะ <laughs> รู้เลยเห็นเลยฮะ เฮ้ยมึงเห็นเลย โอ้โหเมื่อกี้มันยืนเฉยๆนะเหมือนมันเห็นอะ โอ้ย โอ้โห ใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็นๆแทงโดนด้วยว่ะเมื่อกี้แทงมั่วนะ <laughs> แทงมั่วไม่ยังโดนเลยว่ะ ขอชิงเอากลางก็แล้วกัน ไม่ส่วนอะไรละส่วนแต่ป้อมมาตอนนี้ ชืบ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  <laughs> เข้าแล้วก็ออกอ่ะ ทำไม damage กูเบาเบาเนี่ย มี damage ปะวะ ลาดมาได้ปะ โหเพื่อนแทงกันเลยเหรอฉันไม่สนอะไรละเอา โอ้ยแทงสองสยองขวัญ ชนะนะครับ แม่งรอดด้วยรอดเพราะทีมนะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแพ้แล้วต้นเกมมาได้ยังอัปปีเลย โอ้ที่สี่ โอเคโอเคก็สมควรอะ แทบไม่ทำอะไรเลยเคลียร์ wave อย่างเดียวอะนะ ตัวมันทำอะไรไม่ได้มากอะนะ ไปล้วง carry เขาก็ล้วงไม่ได้นะฮะ เพราะว่า เราชนะเลนไม่ได้